10. อุปทานิยธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปทาน 123 ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปทานและอุปทาน เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปทานเป็นอย่างไร และอุปทานเป็นอย่างไร คือรูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ เหล่านี้เราเรียกว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปทาน ฉันทราคะในรูปนั้นชื่อว่าอุปทาน รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ เหล่านี้เราเรียกว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปทาน ฉันทราคะในธรรมนั้นชื่อว่าอุปทาน อุปาทานิยธรรมสูตรที่10 จบ โลกะกามคุณวรรคที่2 จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. ปัทมมารปาสสูตร 2. ทุติยมารปาสสูตร 3. โลกันตะคมณสูตร 4. กามคุณสูตร 5. สักกะปัญหสูตร 6. ปัญจสิกขสูตร 7. สารีปุตตะสัทธิวิหาริกสูตร 8. ราหุโลวาทสูตร 9. สัญโยชนิยธรรมสูตร 10. อุปาทานิยธรรมสูตร